คุณแม่หลังคลอดดูแลตัวเองอย่างไรให้ฟื้นตัวเร็ว เดี๋ยววันนี้เราไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอดค่ะ และเป็นคุณแม่หลังคลอดจะดูแลตัวเองอย่างไรให้ฟื้นตัวเร็ว วันนี้เราไปฟังกันเลยนะคะ การคลอดเนี่ยทำให้ร่างกายของคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยค่ะเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วนะ จากท้องโตๆเป็นไง พอคลอดลูกออกไป โอ้ท้องก็ยุบลงรวดเร็ว ทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ ฮอร์โมนก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน แล้วก็ในช่วงหลังคลอดนะคะ คุณแม่จะเจอเรื่องของน้ำคาวปลา อันนี้เจอทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คลอดเองตามธรรมชาติ หรือคุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องนะคะ เจอเรื่องของหลังคลอด น้ำคาวปลาหลังคลอดทุกคนในช่วง หนึ่งถึงสาม วันแรกแม่น้ำปลาจะเยอะ นะคะ วันต่อๆไปก็จะลดน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ประมาณสักสิบกว่าวันก็จะเริ่มหายเริ่มจางไป แต่ก็จะยังมีได้อยู่กระปิดกระปอยหลงเหลือเล็กน้อยนะคะ ประมาณสักสิบสองสัปดาห์นะคะ บางคนมีไปถึงสิบสองสัปดาห์นั่นเอง แล้วก็หลังคลอดนะคะ ให้ดีที่สุด เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ นำลูกดูดนมทุกสองชั่วโมง หรือทุกครั้งที่ลูกหิวได้เลยนะคะ จะช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วนะคะ ทำให้พุงยุบเร็ว ทำให้หุ่นคุณแม่กลับดีดังเหมือนเดิมอะได้เร็วด้วย อ่ะ คราวนี้การที่เราจะดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ ให้ฟื้นตัวเร็ว วันนี้นำมาฝากสิบข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือคุณแม่ต้องดูแลแผลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผลผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง หรือแผลฝีเย็บ ต้องดูแลเหมือนกันนะคะ หนึ่งสัปดาห์แรกคุณแม่ผ่าตัดคลอดอย่าเพิ่งให้โดนน้ำจนกว่าจะเปิดแผล แผลฝีเย็บเช่นกันนะคะ สามารถอาบน้ำได้แต่ห้ามซื้อยามาสวนล้างช่องคลอด เช็ดให้แห้ง ห้ามแคะแกะเกาแผล ถ้าใครที่อยู่ไฟก็อย่าไปอยู่ไฟที่แรง เดี๋ยวไหมละลายแผลแยกนะคะ เดี๋ยวแผลหายช้า อันที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เป็นอาหารอ่อนย่อยง่าย ทำให้ขับถ่ายดี อาหารครบห้าหมู่นะ แล้วก็ใครที่ให้นมลูกก็ควรกินอาหารที่กระตุ้นการสร้างน้ำนม เช่นอะไร อาหารที่ทำจากปลีนะคะ น้ำขิง หรือแกงเลียงต่างๆนะคะ อาหารเนี่ยจะช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำนม แล้วก็เป็นประโยชน์กับร่างกายของคุณแม่ด้วย ข้อที่สามนะคะ ก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เน้นนะคะ ว่าเท่าที่เราทำได้ ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องให้คนช่วยเลี้ยงลูกดูแลลูกช่วยเรา ร่างกายของเราก็จะสำคัญนะคะ เราต้องมีการพักผ่อนให้เพียงพอด้วย ข้อที่สี่นะคะ ก็คือรักษาความสะอาดของร่างกาย ดูแลสุขวิทยาส่วนบุคคลให้ดี อาบน้ำเช้าเย็นสระผม วันเว้นวันหรือวันละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เขาเรียกอะไร ดูแลเรื่องของเต้านมด้วยนะคะใส่ยกทรงให้พอดี อย่าคับแน่นเกินไปอย่าให้อับชื้นเกินไปนะคะสิ่งนี้ก็สำคัญเช่นกัน และก็ข้อที่ห้านะคะคือต้องงดมีเพศสัมพันธ์ก่อน ในช่วงหกสัปดาห์แรกที่ยังไม่ตรวจหลังคลอดนะคะตรวจหลังคลอดแล้วคุมกำเนิดแล้วถึงมีเพศสัมพันธ์นะคะจะได้ป้องกันการติดเชื้อด้วยป้องกันการตั้งครรภ์ด้วยแล้วก็ข้อที่ หกนะคะก็คือทำร่างกายของเราให้แข็งแรงนะคะไม่เสี่ยงติดโรคไม่เข้าใกล้คนไข้ไม่ไปแหล่งชุมชนแออัดเนาะเราอาจจะนำเชื้อโรคนั้นมาสู่ลูกของเราได้เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันตัวเราไว้ดีที่สุด อันที่เจ็ดนะคะคือถ้าคุณแม่มีปัญหาเจ็บป่วยไม่สบายต่างๆเป็นไข้ไม่สบายเป็นหวัดท้องเสียหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะให้ไปพบคุณหมออย่าซื้อยามาทานเองนะคะเพราะยาบางตัวมีผลกับน้ำนมน้ำนมลูก อันที่แปดนะคะก็คือคุณแม่ต้องไปตรวจหลังคลอดนะคะบางที่นัดตรวจหลังคลอดสี่เดือนบางขอโทษนะคะสี่สัปดาห์บางที่นัดตรวจหลังคลอดหกสัปดาห์อาจจะนัดกี่สัปดาห์ก็ช่างคุณแม่ควรจะไปตรวจหลังคลอดสำคัญนะคะตรวจหลังคลอดดูแผลผ่าตัดแผลฝีเย็บตรวจมดลูกเข้าอู่ไหมอ่าตรวจดูน้ำนมซิมาเพียงพอกับลูกไหมแล้วก็คุมกำเนิดด้วยตรวจมะเร็งปากมดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะประโยชน์เยอะเพราะฉะนั้นควรจะไปตรวจหลังคลอดนะคะอันที่แปดอันที่เก้านะคะแล้วก็แนะนำว่าให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวนะคะอย่างน้อยหกเดือนเท่าที่ทำได้ถ้าไม่ได้จริงๆสำหรับนมแม่ก็ป้อนนมผสมนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งป้อนอาหารเสริมก่อนหกเดือนเนาะแล้วก็อันที่สิบนะคะที่คุณแม่ต้องทำก็คือการออกกำลังกายหลังคลอดเมื่อตรวจหลังคลอดแล้วคุณหมอประเมินสภาพร่างกายให้แล้วนะคะไม่ว่าจะคลอดเองหรือผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องก็สามารถเริ่มออกกำลังกายเบาๆได้แล้วก็ประเมินร่างกายตัวเองไหวไม่ไหวถ้าเริ่มไหวก็อ่ะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะอาจจะเริ่มที่เดินเล่นเดินเหยาะๆเดินเร็วอ่าวิ่งเหยาะๆนะคะปั่นจักรยานนะคะโยคะอะไรเริ่มทีละน้อยๆก่อนเนาะจะได้หุ่นของเราจะได้เฟิร์มนะคะจะได้หุ่นดี นะคะทำออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอควบคุมอาหารให้มีประโยชน์อย่าเพิ่งไปลดน้ำหนักลดหุ่นนะคะคุณแม่อ่านะคะสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้ร่างกายคุณแม่แข็งแรงนะคะฟื้นตัวได้เร็วได้เช่นกันเป็นสิ่งที่ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่สามารถป้องกันได้หลังคลอดนั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะคะเมื่อมีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆก็จะได้เจอกัน แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ